สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by Nuch ยินดีต้อนรับค่ะ พร้อมที่จะฟังนิยายแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอนเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก EP 17 part 1 กันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เมื่อเรลนีกลับมาจากการถ่ายละครที่ต่างประเทศ เธอก็รีบโทรศัพท์ไปหาภาคภูมิทันทีที่ลงจากเครื่องด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากเธอเพิ่งจะรู้เรื่องที่เขาโดนพักงาน เธอจึงโทรไปเพื่อที่จะนัดพบเขาและสอบถามเขาถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อภาคภูมิรับสาย เธอก็สอบถามเขาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ผมอยู่ที่บ้านของป่าน คุณมีธุระอะไรเหรอลิลลี่ ถึงได้โทรหาผม คำตอบของเขาทำให้เธอแทบจะร้องกรี๊ดออกมาด้วยความขุ่นเคืองใจ ลิลลี่อยากพบคุณค่ะ คุณออกมาเจอลิลลี่หน่อยได้ไหมคะ คุณไปถ่ายละครที่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอ ลิลลี่เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเดี๋ยวนี้เองค่ะ ลิลลี่ไม่ได้เห็นหน้าคุณนานเกือบ2 เดือนแล้วนะ คิดถึงคุณที่สุดเลยค่ะ ภูมิออกมาเจอลิลลี่หน่อยสิคะ คุณเพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงเหนื่อยๆผมว่าคุณควรจะกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะ พูดจบเขาก็วางสายไป โดยไม่เปิดโอกาสให้ลิลานีได้ทักท้วง เดี๋ยวก่อนสิคะภูมิ ภูมิ ยังพูดก็ไม่รู้เรื่องเลย วางสายไปซะแล้ว การกระทำของภาคภูมิสร้างความไม่พอใจให้กับลิลานี เธอออกอาการหงุดหงิดที่รู้ว่าชายหนุ่มที่ตนเองหลงรักไปขลุกอยู่ที่บ้านของผู้หญิงคนอื่น และพานโกรธปวริศาที่กล้ามาฉกผู้ชายของเธอไปในช่วงเวลาที่เธอไม่อยู่ นางปวริศาหล่อนแน่มากที่กล้ามาฉกผู้ชายของฉันไป รู้จักลิลานีน้อยไปซะแล้ว วันนี้ฉันจะทำให้หล่อนได้รู้ฤทธิ์และพิษสงของฉันอย่างไม่มีวันลืม ลิลานีจัดแจงสืบหาที่อยู่ของปวริศา โดยโทรไปถามจากลูกน้องคนสนิทของภาคภูมิ เมื่อได้ที่อยู่มาแล้วก็ขับรถตรงไปที่นั่นทันที เธอจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้หญิงกระจอกกระจอกไร้รสนิยมอย่างปวริศามาฉกผู้ชายที่เธอหมายปองไปครอบครองได้เด็ดขาด และก็ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องเจรจากันให้รู้เรื่อง เพื่อมิให้หญิงสาวบังอาจมายุ่งกับภาคภูมิของเธออีก ในขณะที่ภาคภูมิคุยโทรศัพท์กับลิลานีอยู่นั้น ปวริศาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่เขายังคงติดต่อกับดาราสาวคนนั้นอยู่ ทั้งที่เขาเคยบอกกับเธอว่าลิลานีเป็นฝ่ายทิ้งเขาไป ตั้งแต่วันที่เธออ้างตัวว่าเป็นเมียของเขา และทำไมถึงยังคงติดต่อกันอีก ปวริศายอมรับว่าเธอกลัวถ่านไฟเก่าจะกลับมาคุกขึ้นอีกครั้ง เพราะเขาสองคนเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แต่ต้องมาเลิกลากันไปเพราะความเข้าใจผิด โดยมีเธอเป็นต้นเหตุ ภาคภูมิจับความรู้สึกของปวริศาได้เป็นอย่างดี เขารู้ดีว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจ ที่เขายังคงติดต่อกับลิลานีและดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยให้เรื่องของลิลานีคาราคาซังกลายเป็นรักสามเศร้าของเราสามคน ทั้งที่เขาเองก็เคยบอกกับเธอ ว่าเขาและลิลานีได้เลิกลากันไปแล้ว สารวัตรหนุ่มจึงตั้งใจว่าจะเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขาและลิลานีให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้ลิลานีเข้าใจผิดเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดคิดว่าเขามีใจให้ เธอจึงแสดงความเป็นเจ้าของในตัวเขาและเขาก็ผิดที่ไม่ได้พูดทักท้วง แต่กลับปล่อยให้เธอทำตามแต่ใจดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาจะนิ่งเฉยแบบเดิมไม่ได้ซะแล้วมิฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเขาและปวลิสาอาจจะต้องสั่นคลอน ชายหนุ่มเดินเข้าไปกอดหญิงสาวจากทางด้านหลัง ทำไมคุณถึงเงียบไปละป่าน คุณจะให้ป่านพูดอะไรล่ะคะ อย่าเข้าใจผมผิดนะป่านผมกับลิลลี่เราไม่เคยมีอะไรกัน ถ้าไม่มีอะไรกันจริงทำไมเธอยังติดต่อคุณอยู่ล่ะคะ คุณกับเธอก็เคยเป็นแฟนกันมาก่อน แต่ต้องมาเลิกลากันไปเพราะความเข้าใจผิดบางทีถ่านไฟเก่าอาจจะคุกขึ้นมาอีกครั้ง เธออาจจะอยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ และอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณเธอถึงได้เป็นฝ่ายโทรหาคุณ แต่ผมไม่ได้รักลิลลี่ผมรักคุณนะป่าน คุณอย่าเก็บเรื่องของลิลลี่มาใส่ใจเลยนะ เขาไม่มีความสำคัญสำหรับผมหรอก มีแต่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สำคัญสำหรับผม หวังว่าเราจะไม่ผิดใจกันเพราะเรื่องของลิลลี่ ไม่ต้องห่วงนะผมจะเคลียร์เรื่องนี้กับลิลลี่เองขอให้คุณมั่นใจในตัวผมนอกจากคุณแล้วผมก็ไม่สามารถรักใครได้อีกเพราะหัวใจของผมมันเป็นของคุณ คุณห้ามทิ้งผมนะป่านถ้าผมโดนคุณทิ้งผมคงต้องช้ำใจตายแน่ คำพูดประโยคสุดท้ายของเขา ทำให้ปวริศาเผยยิ้มออกมา เชอะ คนอย่างสารวัตรภาคภูมิมีเหรอคะที่จะยอมช้ำใจจนตายมีแต่จะหาคนใหม่มาแทนที่ป่านนะสิไม่ว่า เรื่องนี้ผมรับรองได้ว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้หรอกป่านคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจของผมตลอดกาลพูดได้ต้องทำได้นะคะแน่นอนผมทำได้อยู่แล้ว คืนผมมีผู้หญิงคนอื่นพี่ชายของคุณจะได้ยิงผมทิ้งนะสิที่ผมบังอาจกล้ามาทำให้น้องสาวที่เขารักเสียใจ ปรมินทร์สัมผัสได้ถึงอุปสรรคในความรักของน้องสาว ทั้งที่มันน่าจะราบรื่นแต่ดันมีนางมารร้ายเข้ามาแทรกกลางเป็นมือที่สามที่คอยขวางกั้นเส้นทางรักระหว่างน้องสาวของเขาและสารวัตรหนุ่มเห็นทีงานนี้เขาคงต้องจัดการกับอุปสรรคนี้ด้วยตัวของเขาเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นลิลานีก็ขับรถมาถึงบ้านของปวริศาเธอกดกริ่งหน้าประตูบ้านหลายครั้งติดต่อกัน ใครมาเดี๋ยวผมไปดูเองครับคุณย่าปรมินทร์พูด พร้อมกับเดินออกไปดูว่าใครเป็นแขกที่มาเยือนเขาพบหญิงสาวคนหนึ่งแต่งตัวราวกับจะไปเดินแบบเธอสวมแว่นกันแดดขนาดใหญ่ตามสมัยนิยม ไม่มีใครสั่งสอนคุณหรือไงว่าการกดกริ่งอย่างมีมารยาทก็ทำกันยังไงไอ้บ้า แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอกแล้วคุณล่ะเป็นใครทำไมถึงมายืนกรีดร้องราวกับผีสะดุ้งตอนโดนน้ำมนต์อยู่ที่หน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ ฉันมาหาภาคภูมิ เมื่อลิลานีเห็นอีกฝ่ายยังคงยืนนิ่งเฉยทำให้เธอรีบวีนใส่เขาทันที ทำไมยังยืนบื้ออยู่อีกรีบมาเปิดประตูให้ฉันสิ ฉันรู้นะว่าภูมิของฉันอยู่ที่นี่ ทั้งคู่มีปากเสียงกันค่อนข้างดังทำให้คนในบ้านพากันเดินออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ภาคภูมิรู้สึกแปลกใจที่เห็นลิลานีตามมาหาเขาถึงที่นี่ เธอไปหาที่อยู่ของปวริสามาจากที่ไหน ลิลลี่คุณมาทำอะไรที่นี่ ถามได้ ลิลลี่ก็มาหาคุณนะสิคะภูมิแต่ไอ้บ้านี่มันไม่ยอมเปิดประตูให้ลิลลี่เข้าไปข้างใน ภูมิรู้จักเธอเหรอ รู้จักครับคุณย่าคุณลิลลี่เป็นแฟนเก่าของคุณภูมิกับคุณย่า เมื่อปิ่นแก้วได้ยินเช่นนั้นก็สั่งให้ปรมินทร์เปิดประตูให้เธอเข้ามา ปรมินทร์จำใจต้องทำตามคำสั่งของผู้เป็นย่าโดยเปิดประตูให้อีกฝ่ายเข้ามาด้านใน ลิลานีเชิดหน้าใส่ปรมินทร์ก่อนจะเดินเข้าไปกอดแขนภาคภูมิต่อหน้าทุกคน ลิลลี่มีเรื่องบางอย่างจะต้องคุยกับคุณค่ะ แต่ก่อนที่เราจะคุยกัน ลิลลี่ต้องเคลียร์กับแม่นักข่าวนี่ก่อน คุณมาก็ดีแล้วเพราะผมเองก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกับคุณเหมือนกัน และถ้าคุณมีเรื่องอะไรก็คุยกับผมโดยตรงอย่าไปยุ่งกับป่าน มันมีความสำคัญยังไงเหรอคะภูมิ คุณถึงห้ามให้ลิลลี่ไปยุ่งกับมัน ป่านเป็นแฟนของผม และเป็นผู้หญิงที่ผมรัก ฟังชัดไหมลิลลี่ หรือจะต้องให้ผมพูดย้ำอีกครั้ง นี่คุณกล้าฉีกหน้าลิลลี่ต่อหน้ามันเลยเหรอคะ หล่อนกล้าดียังไงถึงได้มาแย่งผู้ชายของคนอื่นไปอย่างหน้าด้านๆแบบนี้หรือว่าคันมากแต่ไม่มีปัญญาหาเองก็เลยต้องมาฉกผู้ชายของคนอื่น ประโยคสุดท้ายลิลานีหันไปพูดกับปวริสาด้วยวาจาที่เผ็ดร้อนโดยไม่สนใจผู้หลักผู้ใหญ่อย่างปิ่นแก้วที่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย หยุดพูดจาละลานป่านเดี๋ยวนี้เลยนะลิลลี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดอย่าหาว่าผมไม่เตือน ภาคภูมิเอ่ยปามลิลานีด้วยน้ำเสียงดุดันก่อนจะหันไปขอโทษผู้สูงวัยที่ยืนอยู่ณที่นั้นขอโทษนะครับคุณย่าที่ลิลลี่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับที่นี่ ไม่เป็นไร ย่าว่าภูมิไปพูดจาตกลงกับเขาให้เข้าใจก่อนดีไหมครับคุณย่าป่าน พาย่ากลับเข้าไปข้างในค่ะคุณย่าปวริสาประคองปิ่นแก้วเดินกลับเข้าไปด้านในโดยมีสิรินภาเดินตามเข้าไปด้วย ส่วนปรมินทร์ก็เดินไปปิดประตูที่เปิดค้างไว้และเดินเข้าไปด้านข้างตัวบ้าน เพื่อที่จะแอบฟังการสนทนาระหว่างภาคภูมิและผู้หญิงคนนั้น ทุกคนปล่อยให้ภาคภูมิเคลียร์ปัญหากับลิลานีตามลำพัง ภาคภูมิฉุดมือหญิงสาวให้เดินตามมาคุยกับเขาอีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงจุดเดิมมากนักแต่ก็เป็นจุดที่ปรมินทร์ยังคงได้ยินการสนทนาของทั้งคู่ได้อย่างชัดเจน ลิลลี่ ทำไมคุณถึงได้ทำนิสัยแย่ๆและใช้คำพูดต่ำๆแบบนี้ ภาคภูมิเปิดประเด็นด้วยการต่อว่าหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า ลิลลี่ผิดเหรอคะภูมิที่ลิลลี่รักษาสิทธิ์ของตัวเอง ก็นางปวริศามันอยากมาแย่งคุณไปจากลิลลี่ก่อนทำไม ลิลลี่แค่ตามมาทวงสิทธิ์ของลิลลี่คืนก็เท่านั้น ผมไม่ใช่สิ่งของของคุณนะลิลลี่ และผมก็ไม่ชอบที่คุณทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของตัวผม ทั้งที่มันไม่ใช่ ภูมิพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพูดกันให้ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ของเรา ผมไม่เคยคิดกับคุณมากไปกว่าความเป็นเพื่อน นี่คุณกำลังล้อลิลลี่เล่นใช่ไหมคะภูมิ ผมไม่เอาเรื่องแบบนี้มาพูดล้อเล่นกับคุณให้เสียเวลาหรอก ฟังผมให้ดีนะลิลลี่ ผมไม่เคยรักคุณ คุณเป็นได้แค่เพื่อนของผมเท่านั้น และความสัมพันธ์ของเราจะไม่มีทางพัฒนาไปเป็นแบบอื่นได้ แต่ลิลลี่รักคุณนะคะภูมิ ทำไมคุณถึงได้พูดจาตัดรอนลิลลี่แบบนี้ล่ะคะ รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังทำให้ลิลลี่เสียใจอยู่นะ ผมบอกคุณอยู่นี่ไง ว่าเรื่องระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้ ผมไม่เคยคิดกับคุณในแง่ชู้สาว เพราะฉะนั้นคุณควรทำใจและหันกลับมาเป็นเพื่อนกัน คุณเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอนางนักข่าวนั่น มันใช้เล่ห์กลมารยาอะไรเหรอคะภูมิ คุณถึงได้หลงมันมากจนทำให้คุณมองไม่เห็นความรักที่ลิลลี่มีต่อคุณ ลิลลี่รักคุณมากนะคะภูมิ ลิลานีพูดพร้อมกับโผเข้าไปกอดเขาเอาไว้ ภาคภูมิปลดมือที่กอดรัดเขาออก พร้อมกับพูดโดยไม่มีเยื่อใย แต่ผมไม่เคยรักคุณ อย่าพยายามเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกลิลลี่ ที่สำคัญผมรักป่าน และอยากที่จะแต่งงานกับเธอ ผมอยากสร้างครอบครัวร่วมกับป่านไม่ใช่คุณ ที่เขาพูดเช่นนี้ เพราะเขาไม่อยากให้ลิลานีเข้าใจผิดเหมือนอย่างที่ผ่านมา และเกรงว่าถ้าไม่ทำความเข้าใจกับเธอ เธอก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญบนเส้นทางรักระหว่างเขาและปวริศา ดังนั้นจึงไม่มีทางเลี่ยง ที่จะต้องพูดกับเธอตรงๆเพื่อให้เธอเข้าใจ ทั้งที่รู้ดีว่าเธอจะต้องเสียใจกับคำพูดของเขา แต่นอกจากวิธีนี้แล้วเขาก็มองไม่เห็นวิธีอื่นที่จะดีไปกว่าวิธีนี้ ภูมิคะ ลิลลี่ไม่ดีตรงไหนเหรอคะ ภูมิถึงไม่รักลิลลี่ ภูมิอยากให้ลิลลี่แก้ไขอะไรก็บอกมาสิคะ ลิลลี่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่ภูมิต้องการ แต่ขอร้องว่าภูมิอย่าตัดรอนลิลลี่แบบนี้เลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อผม เป็นตัวของตัวเองอย่างที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงไม่รักลิลลี่ล่ะคะ ฟังผมให้ดีนะลิลลี่ ความรักมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถ้ามันง่ายแบบนั้น ทุกคนบนโลกใบนี้ก็คงจะสมหวังในรักกันหมดแล้วสิ ความรักเป็นสิ่งที่เราบังคับกันไม่ได้ การที่ผมไม่รักคุณไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะผมไม่เคยคิดกับคุณแบบนั้น ลิลานีร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง อย่างไม่ขาดสาย เพราะไม่เคยคิดว่าตนเองจะได้ยินคำพูดเหล่านี้จากปากของชายที่เธอรัก แล้วทำไมถึงเป็นลิลลี่ไม่ได้ล่ะคะภูมิ จะต้องให้ผมย้ำกับคุณอีกกี่ครั้งว่าผมไม่เคยรักคุณ เมื่อก่อนไม่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ ต่อไปก็ยิ่งไม่ใช่ ระหว่างเราไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะผมได้มอบหัวใจของผมให้กับคนอื่นไปแล้ว ภูมิกำลังจะบอกลิลลี่ว่าผู้หญิงที่ภูมิมอบหัวใจให้คือปวริศาอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ ผมรักป่าน รักมาก และอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ร่วมกับเธอ ภาคภูมิย้ำชัดเจนอีกครั้งถึงความรู้สึกที่เขามีต่อปวริศาเขารู้ดีว่าการที่เขาพูดเช่นนี้ เป็นการสร้างบาดแผลลึกในจิตใจของเธอ แต่เขาเลือกที่จะทำเช่นนั้น ให้เธอเจ็บซะตั้งแต่ตอนนี้ ดีกว่าจะปล่อยให้ถลำลึกไปมากกว่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกไปพร้อมกัน และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ